สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะฮะจากช่อง Nai A แล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมมารีวิวของอีกแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงนะว่าช่วงนี้ผมก็ติดงานแล้วก็ ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะครับผม แต่ว่า เร็วๆเนี้ยผมจะมีทริปออกไปเที่ยวในช่วงท่องเที่ยว ผมว่า อีกไม่นานเนี้ย หน้าฝนน่าจะหยุดละ แล้วเดี๋ยวผมจะไปกางเต็นท์ อีกนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวอุปกรณ์ ที่ใช้ในการ camping นะครับผมอันเนี้ยก็เคย ผ่านตา มาในช่องช่วงท่องเที่ยว อี พี แรกของผมแล้วนะครับจะเป็น ชิ้นนี้นะครับผม อ่านี่ครับอ่ะอยู่ใน ถุงแบบนี้อาจจะไม่รู้นะครับว่าคืออะไรเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกัน นี่ครับผมจะเป็น หัวเตาแก๊สนะครับผม ซึ่งมันเหมาะ ที่เราจะเอาไป camping นะครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะผมเคยใช้แบบเป็นแผงนะครับ ที่จะเอาไป camping นะฮะแบบใหญ่ๆเลยนะฮะแต่ว่า อันนี้นะฮะมันเหมาะกับ ที่เราจะพก ไปทางรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ผมเลยเลือกอันนี้ดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะ ทำอาหารให้ดูใกล้ๆด้วยนะครับผมแบบอย่าง ง่ายๆนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงมั่งนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของการรีวิวเจ้าเตาปิกนิกอันเล็กตัวนี้นะครับผม ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่า ตัวนี้นะครับทำมาจากประเทศจีนนะฮะ แต่ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันใช้ได้ดีเลยนะ หลังจากที่ผมใช้ ไปหนึ่ง อี พี แล้วนะครับผมสภาพก็ยังดีอยู่เลยนะครับผมแล้วก็มีคนที่ไป camping อีกหลายรายนะครับก็ใช้รุ่นนี้นะฮะซึ่งรุ่นนี้นะครับมันถ้าดูใน Shopee หรือ Lazada นะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะเป็น เป็นแบบกลมๆแบบนี้นะฮะคือบังลมขึ้นมาเลยอันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคา ไม่เกินสองร้อยนะครับผมที่ผมหาได้นะครับ อ่ะโอเควิธีใช้ไม่ยากเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ เราก็ หันไปด้านหลังก่อนนะครับปึ๊บเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็กาง ขาออกมาก่อนนะครับหนึ่ง สองนะครับ สาม แล้วก็สี่นะครับแล้วก็วางลงไปเลยครับผมอ่าโอเค นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ กาง นี่ครับผม อ่า อันนี้ก็จะสามารถ วางกระทะหรือหม้อนะครับหรือกาน้ำนะครับได้แล้วนะครับแต่เราต้องหาที่มัน ใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยนะครับเพราะบางบางกาน้ำนะครับมันจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับผมโอเค แล้วนะครับอันนี้เราก็จะทำการ ใส่แก๊สปิกนิกลงไปนะครับผม นี่แหละครับ อ่าอันนี้แก๊สปิกนิกนะครับแล้วก็ ดึงจุกนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ดูนะฮะอันนี้นะฮะ ตามเขี้ยวนะครับผม เนี่ยครับมันจะมีเขี้ยวที่เว้นเอาไว้นะครับตรง กระป๋องแก๊สปิกนิกนะครับแล้วก็มันจะมีเขี้ยวตรงนี้ครับก็คือให้เอาตรงที่มันไม่มีรูครับ เสียบเข้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ เสียบเข้าไปให้ตรงเขี้ยวนะครับมันจะมีเสียงนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนให้แน่นนะฮะ ปึ๊บอ่า พอแน่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม การใช้งานไม่ยากเลยนะฮะ โอเคถ้าเป็นแบบ เป็น แก๊สปิกนิกรุ่นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะข้างๆนี้นะครับก็ เคยใช้มาแล้วนะครับแต่ว่ามันจะพกพาลำบากมากคือผม ชอบขับมอเตอร์ไซค์ไป camping นะครับผม ก็ มันเลยพกพาลำบากเลยเลือกตัวนี้มากกว่านะฮะและตัวนี้มันดีกว่าตัวนั้น อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้คือเปิดแก๊สแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเปิด นี่ครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะมี ที่จุดส่วนตัวให้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมีไฟแช็ก หรือว่า ปืนยิงไฟเลยนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับสามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมทำให้มันมืดๆก่อนนะครับผมปรับแสงแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคนะครับประมาณนี้แล้วเราก็เปิดแก๊สใหม่ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับไฟแรงด้วยนะครับผม สามารถใช้ประกอบอาหาร ได้นะครับผม ไม่ว่าจะ ต้มหรือว่าทอดนะครับ ใช้แบบชั่วครั้งชั่วคราวผมแนะนำเลยนะครับผม มันเหมาะมากนะครับถ้าใครอยากได้รุ่นที่มันมีชุดบังลมด้วยก็ดีนะครับผมมันจะ ช่วย ทำให้เราเวลาเราตั้งแคมป์เนี่ยมัน สะดวกมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าผมเลือกตัวนี้มาแล้วก็ต้องใช้กันต่อไปนะครับ อ่ะ เอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำอาหารแบบง่ายๆแล้วกันนะครับว่าไฟตัวนี้มันจะแรงพอที่จะทำอาหารได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ที่ผมอัดตอนนี้คือ เวลาช่วงเช้านะครับประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับผมก็เดี๋ยวทำให้กินให้ดูจริงๆไปเลยนะครับว่า เจ้าเตาปิกนิกแค่นี้นะครับสามารถที่จะทำอาหาร ปริมาณน้ำเยอะๆได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยว ผมไปดูหม้อก่อนนะครับผม เนี่ยครับคือ ปริมาณน้ำที่ผมจะ ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินนะครับผมอ่ะโอเคตั้งเลยนะครับเดี๋ยวขอ เปิดไฟก่อน อ๋อลืมเปิดเปิด gas แป๊บนึงนะครับ โอเคเปิด gas แล้วนะครับ น่าจะเห็นไฟอยู่มั้งเดี๋ยวผมปรับแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเลย อ่าโอเคครับตอนนี้นะครับก็ เดือดจริงๆแล้วนะครับผม กำลังร้อนเลยนะครับ ร้อนเร็วด้วยนะฮะ ถือว่าดีเลยนะครับผม อ่า ก็ผมก็กินจริงกินโชว์เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับผม ก็ ผมจะตามด้วยผักนะครับผักอันนี้จะเป็นที่ผมกินพวก ส้มตำแล้วก็พวกยำนะครับเขาจะมีแถมนะครับแต่ผมไม่ได้กินนะฮะ ผมก็ เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็มาใส่นะครับผมโอเคแล้วเราก็ใส่เส้นตามไปเลยนะครับ อ่าโอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวผมเทให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอา อันนี้ออกก่อนนะครับ นี่ฮะ ร้อนๆเลยนะครับเทให้ดูเลย นี่เลยครับผมคือ อ่า การทำอาหารแบบเป็นตัวอย่างนะครับผมเพราะผมก็จะกินจริงด้วยนะครับผม ให้ดูว่า แก๊สปิกนิกตัวนี้นะครับสามารถ ทำอาหารแบบชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ ทำแบบจริงจริงจังได้นะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้แบบว่า ใช้แบบนานๆนะครับถ้าใช้แบบนานๆ ขอให้แนะนำเป็น ซื้อกินดีกว่าง่ายกว่านะครับแต่นี่เอาแบบไป ชงกาแฟนะครับต้มนะครับต้มมาม่าต้มไข่นะครับทอดไข่นะครับเจียวไข่นะครับผมแล้วก็ เป็นลวก ต่างๆนะครับ น่าจะดีกว่านะครับผมคือเป็นตัวเลือกสำหรับนักเดินทางสายสองร้อยอย่างเรานะครับผม พกของไปให้น้อยที่สุดนะครับ น่าจะดีกว่านะครับผม ก็ เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ผมหน่อยนะครับผมกดแชร์นะฮะแล้วกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A นะครับ ยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดการ ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับผมหรือมาม่านั่นเองนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ